บุ๋ม ปนัดดาพูดแล้วท้องจริงไหมหลังถูกโยงเป็นดาราสาวใกล้คลอดลั่นถ้าจะมีลูกอีกก็มีได้เลยด้านลูกสาวไม่ติดถ้ามีน้องเพิ่ม กำลังโดนพาดพิงถึงเต็มๆสำหรับพิธีกรคนดังบุ๋ม ปนัดดาหลังถูกโยงว่าเป็นหนึ่งในดาราสาวที่ตั้งท้องไม่บอกใครและกำลังใกล้จะคลอดในเร็วๆนี้ซึ่งก่อนหน้านี้บุ๋มก็ออกมาเผยผ่านนักข่าวดังว่าไม่สะดวกตอบจนทำให้คนยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่และล่าสุดในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาในรายการตกมันบันเทิงที่บุ๋มเป็นพิธีกรอยู่เจ้าตัวก็ถูกเต้นวศินพิธีกรร่วมถามถึงเรื่องการมีลูกว่าถ้าเกิดต้องมีลูกอีกสักครั้งต้องมีปัจจัยอะไรไหมด้านบุ๋ม ปนัดดาก็ตอบว่าพร้อมก็มีอายุป่านนี้แล้วมีได้เลยและเมื่อถูกถามว่าไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเลยบุ๋มก็ตอบทันทีว่ากำหนดไม่ได้แล้ววัยนี้ส่วนอันดาขออย่างเดียวขอเป็นผู้จัดการมรดกเองเขาชัดเจนและทางด้านเต้นวศินก็บอกอีกว่าแต่สุขภาพอย่างบุ๋มถ้าจะมีก็มีได้อีกแน่นอนซึ่งบุ๋ม ปนัดดาเองก็หัวเราะตอบและบอกว่าขอบคุณค่ะทั้งนี้บุ๋มยังตอบในรายการออนไลน์ช่องหนึ่งเพิ่มเติมอีกว่าคิดว่าจะแถลงทีเดียวขออยู่กับหลักฐานก่อนและนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ